และรางวัลต่อไปเป็นรางวัลรายการละครสำหรับเด็กชุดดีเด่น
ผู้มอบรางวัลคือคุณพอใจชัยเวรุ ซึ่งเป็นนักหนังสือพิมพ์เป็นนักประชาสัมพันธ์ มือฉกาจทีเดียวครับ
และผู้เชิญรางวัลก็คือคุณอลิสคริสตันค่ะ
รางวัลรายการละครสำหรับเด็กชุดดีเด่นได้แก่ ละครชุด วัยซนทางสถานีโทรทัศน์ช่องเจ็ด
คุณถาปกรณ์ ดิษยนันท์ทำหน้าที่รับในนามของกันตนาวิดีโอ ขอขอบคุณครับ